นี่อยู่นี่เนี่ย
ไหน
นู่น
เนี่ยไส้เดือนไส้เดือนเยอะมาก
โอ้
สวัสดีครับวันนี้น้องภูจะมารีวิว
สวัสดีครับวันนี้ น้อง
ดอกดาวเรือง
แต่ดาวเรือง
แล้วก็ดอก มีต้นดาวเรืองแล้วก็ต้น
ต้นดาวเรืองแล้วก็ต้นแตงโม
ไอ แตงโม แตงโมพันธุ์อะไรครับ F1
แตงโมเอฟ
จอมขวัญ F1 ดาวเรืองรัศมีสีเหลืองสีเหลืองนะครับ15 เมตรโอเควันนี
โหตั้งเยอะเลย้
ยูโดกับภูภูมิจะมา
15
ปลูก
มุมของคุณ
ใส่
ก็เยอะอยู่นะ
กระถางเพาะนะครับ
ไปดูกันเล
โอเค
ย
อ่ะลืมเลย ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมทำอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์ แชร์
subscribe ให้
ให้
ด้วยนะคะด้วยนะครับ
นะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สามหนุ่มด้วยนะครับ
กดแล้ว ถ้ากดแล้วมาดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เมื่อไหร่กระถางนี้ไหมจำได้ไหมว่า
กระถางเนี่ยลึกแล้ว
ทานตะวันน่ะทานตะวันน่ะตายหมดแล้วอ่ะไม่รอดอ่ะ
นอนไม่รอด
น้ำโคตรเยอะฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักน้ำท่วมเลยใช่ไหมครับโอเควันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่
กระถางเนี่ยได้เลยเพราะว่ามันมีรูอยู่ข้างล่าง
อ๋อไม่รู้ข้างล่างไหนเป็นยังไงไม่รู้แบบไหนดูสิ
ดูแบบนี้
โอ้โหมันกับลูก
โอ
นี่มันเดี๋
ไข่
้
ยวนะ
มันกับลูกไข่เลย
เหมือน
ลูกไข่
มันลูกไข่เลย อันน่าจะเขาหนู
เฮ้ยอันนี้มันเป็นพลาสติกอ่ะ มันกรอบๆอ่ะ
มันกรอบ
คราวนี้เราจะมาแบ่งกันนะครับอันนี้ปลูกดาวเรืองนะครับ15ส่วนตัวนี้คือ เมล็ดอะไรครับ
เมล็ด
เมล็ดแตงโม เดี๋ยวจะขึ้นอีกแล้วไหมเนี่ยจะขึ้นแล้วจะเฉาตายเหมือน
ไกลหน่อย
ทานตะวัน
พ่อเป็นไกลหนะครับพ่อ
กรรไกร ไหนนี่กรรไกรครับ
พ่อครับแต่หนูไม่ต้องการคนไทยเลย
โอเค เดี๋ยวขั้นตอน
ทำไมหนู
แรกเดี๋ยวตัดก่อน
ทำไม
สีเหลืองนะครับไซส์จัมโบ้ 8-10 เซนติเมตร
นี่
แตงโมตัวนี้โอ้โห สีแดงสดรสชาติหวานกรอบผลหนักตั้ง 3-5 กิโล
มันกรอบๆอ่ะ
เนี่ย
พ่อครับฟังหน่อยนะ
ครับ
ตัวนี้กรอบๆอันนี้กรอบๆหรืออันนี้กรอบๆ
ใช่ <laughs> ไหนอันไหนกรอบๆหน่อยสิ
อันนี้กรอบๆใช่ไหมหรือว่าอันนี้กรอบๆ
เนื้อมันกรอบๆสิครับใครจะกินเปลือกมัน
เฮ้ยอะไรน่ะ
<laughs> พี่ภูมิจะกินเปลือก โอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรกเอาดิน
ก็มันกรอบ
พ่อดูก่อน
โอเค
ๆอันนี้ไม่มี
เดี๋ยวมาทำการปลูกก่อนมา
เอา
เอาดินใส่ก่อนนะครับ
ช่วยกันนะ
พ่อว่าเอาเสียมหนูมา
หรือลืมเอาเสียมาเลย
ลิบ
อันนี้เป็นดิน
อันปิดไป
ต้นแรกอุ้ย นี่ต้นหิน
ดอกดาวเรือง
เดี๋ยว มาดูดาวเรืองที่แกะก่อนนี่เห็นไหม
พ่อ
เพื่อนหนูไส้เดือนเยอะมาก
ไส้เดือนอีกแล้วนี่อยู่นี่เนี่ย
ไหน
เนี่ยไส้เดือน
นู่น
อ๋อ
เยอะมาก
ใส่แล้วฝังครับโอเคอ้าวเอา ใส่เลยครับ
ตรงนี้มันไม่ได้ใส่แล้วเหรอ
ใส่นี้ อันนี้พิเศษ โอเค อันนี้คือแปลงของ
ดาว
ดาวเรืองตัดเอาครับตัดเอา
ค่ะ
พี่ภูมิตัดให้ ต่อไปน้องโดปลูกต้นนี้นะครับ
ของดมนี่
ดูนี่นี่
ตัดเลยสองพี่น้องช่วยกันดีมากครับ ลองโดนมือนะครับ 1 2
ดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
3
ที่
นะ
มาช่วยกันจิ้มแล้วพี่ภูมิช่วยจิ้มพ่อหน่อยสิครับ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
หน้า
โอ้
มันเป็นเมล็ด
หมดยังอ่ะ
อันนี้มีอยู่35เมล็ด โดใส่จากตรงนี้มา
นี่ละเอียด
พี่ภูมิค่อยกบด้วย ใส่
เท่าไหร่อ่ะ
ใส่ลูกละอันละเม็ดพอ
อันละเม็ด
นี่ตรงนี้ครับ แล้วกบ
1 ถึง 2 วันนะ
ใช่ครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยสิ <laughs> ตั้งใจมากเลยวันนี้ใส่เข้าไป น้องโดเป็นคนใส่เม็ดก็ได้พี่ภูมิเป็นคนกบเนาะ พ่อใส่เม็ดให้แล้วกันนะครับ นะ พ่อใส่แล้วอันนี้ใส่แล้วกบ
อันนี้
นี่ใส่แล้วอย่าลืมล้างมือนะครับ
จะไม่ต้องล้างมือหรอก
ล้างสิ
ตัดมือเลย
ต้องล้างด้วยครับเพราะมีสารเคมี
เดี๋ยวเราวางให้หมดวางให้หมดเดี๋ยวพี่จะไถทีเดียว ทั้งแถว
พ่อ
เราบอกว่าหนูจะไถให้หมด ไม่อยากฝังมาก
เนาะ
ก็เหลือ
ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งถ่ายนะ กบ ใส่ไปก่อน เพราะว่าเม็ดมันเหลือแน่นอนเลยนะเนี่ย
เหลือแน่นอนเลยพ่อหนูว่าเหลือแน่นอน เยอะเกิน เหลือแน่นอน ฝั่งนี้
ต้องใส่เม็ดละ2แน่นอนเลยนะเนี่ย เพราะตอนนี้เม็ดเรายังเหลืออยู่เยอะเลย
เป็นเม็ด
ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าก็ใส่อีกก็ได้
พ่อตรงนี้ยัง
ใส่มาใส่มา
น่าจะยัง อันนี้ใส่แล้ว
ใส่ทีละซองเลยใส่ซองเลย
ทีละหนึ่งโอเค
ใส่ซองไปเลย
อันหน้า
อันนี้ยังไม่ได้เลย
ใส่ทีละซองไปเลยครับ
ไหนได้ที่ยังไม่ได้อันนี้
หมดแล้วอีกนิดนึงใส่เลยครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไม่
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใส่เลยครับ
อันนี้เนี่ยบอกไม่เชื่อ
ใส่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพอมันขึ้นเดี๋ยวเราค่อยคัดมันออก เดี๋ยวเราพอมันขึ้นเราค่อยคัดมันออกครับตอนนี้เรากลบไปก่อน มันกลบเลยครับ
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ให้ตามหนุ่มตลอนทัวร์ด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อ บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเอาไปรดน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า
The mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone. The cheese stands alone.